ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมก็สเกม Mini World Block Art กันอีกเช่นเคย เยี่ยม และขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elsa 56 gamer นะครับผม วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดกันต่อนะฮะ ซึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเล่นเกม Mini World ด้วยนะครับ แล้วก็ มีอะไรจะบอกนะ แป๊บหนึ่งนะรดน้ำสักนิดนึง มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ นี่มีตัวละครมิตรานะฮะ ตัวหนึ่งผมมีตัวหนึ่งใช้ได้แค่วันหนึ่งแต่ว่าถ้าใครอยากผมใช้ก็ คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะฮะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง เป็น เนี่ยชุดที่ผมแต่งอ่ะ ก็ผมมันน่าจะมีอยู่ตรงไหนสักจุดของบนโลกใบนี้ มันอยู่ตรงไหนนะ ผมจำไม่ได้ละ เป็นตัวละครวันคริสต์มาสก็ เหมือนตามมาอยู่แถวนี้นะแถวนี้นะแถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละจำไม่ได้นะว่าอยู่ตรงไหนแต่ก็นั่นแหละ ผมมี skin หนึ่งจะให้คุณดู ใช่ skin ผมเพิ่งได้มา ไม่รู้อยู่ไหนแล้วมันค่อยมาบอก EP คืออื่นแล้วครับ EP นี้มาเล่นเกมก่อนเลยนะ เอาละฮะ มาเอาชีวิตรอดกันเลย ตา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 เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้แหลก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 ดูเลือดนอนนี่ของผมสิแล้วผมจะบอกโทษเยอะทำไมเนี่ยนะโอ้มืดเลย ปักท็อตหน่อยปักท็อตปักท็อตหน่อยไม่อยากให้บ้านเรามืดหรอกเนาะขยายบ้านมืดกันล่ะ ใช่ไหมล่ะฮะใช่ไหมใช่ไหมฮะหลบไปดิ ใช่ไหมล่ะ ก็ประมาณนั้น ใช่มาต่อฮะมาต่อ อย่ารอช้านะฮะ เดี๋ยวจะเบื่อกันโอ้ประตูยังไม่พังอ่ะเห็นไหมเนี่ยประตูผมเลยมันโทษเปลี่ยนประตูได้นะถ้าใครไม่รู้เรื่องผมพูดละเฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรออกมาออกมาออกจะตายแล้วผมจะตาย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 อย่าเป่าอย่าเป่าพิวเอาไว้กากชิ้นนี้ผมจะใช้อยู่ไหมนะผมก็ยังจะใช้มันนั่นเลยนะ อย่าว่ามันกากนะมันไม่ได้กากขนาดนั้นเฮ้ยพอมีอาหารเว้ยเรามีเหล็กนะเรามีเหล็กเราอยู่ได้เราอยู่ได้ คือ EP นี้ผมจะมาทำฟาร์มต่อให้จบนะแต่แล้วผมก็จะขยายพื้นที่ที่เราชีวิตพื้นที่ของเราด้วยกลางคืนเดี๋ยวเรามองอะไรไม่เห็นนะ แล้วผมก็ต้องไปหาอาหารนะเฮ้ยเรามีเหล็กเลยใช่ไหมฮะ นี่ฮะทำนี่เดี๋ยวเด็กเลยน้อยเกินไปผมว่านะ ผมไปหาอาหารมาเพิ่มก่อนดีกว่า ไหนไหนไหนมีตัวอะไรไหมแถวนี้ จำได้มีหมูใกล้ๆแถวนี้นะครับ หรือไม่ก็กินนกกระจอกเทศกันไปเลยยาวๆเฮ้ย แล้วก็ หมูอยู่ไหนหมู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  หมูอยู่ไหน หมูอยู่ไหน เอาละนะ ปลากินปลาก็ได้วะ มันมีเงาทีนี้มันมีเงาปลาเว้ย นี่แซ่มันคือปลาอะไรปลาสดผมไม่ใช่พี่แท็กนะที่จะมาจะตะโกนแซลมอนงงๆนั่นฮะ คือวันนี้จะได้ทำฟาร์มไหมไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็น EP 5หน้าก็ได้ ตอนนี้ก็มีเอาปลามาปลาปลา ปลาอย่าหนีดิ ปลาปลามอนปลามอน <laughs> ปลามอน เดี๋ยวใจไม่ออกปลามอนอย่าปลามอน ปลามอนปลามอน ปลามอนหายใจไม่ออกแล้วปลามอนปลามอน หายใจไม่ออก เดี๋ยวปลาไม่โดนผมว่านะถ้าปลาว่าดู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 ที่ได้ผมแล้วก็ต้อง ตบหน้าต่อตา คืออะไรเนี่ย โอ้มันมาด้วยเฮ้ยใจไม่ออกใจไม่ออก เฮ้ย แกะแกะแกะผมจะได้นอนกันแล้วแกะแกะ ตุน ตุน มีแกะกี่ตัว โอ้โหน่าเอาไปเลี้ยงเอ้ยผมเลี้ยงแกะดีกว่า นะผมยังไม่ทำเตียงหรอกช่วงนี้ จะได้มีแต่แกะทำเตียงเยอะๆขึ้นด้วย แล้วนี่อะไรอ่ะอยากดูอ่ะนี่อะไร มันคืออะไรอ่ะ สียอสียออ๋อปอบมันได้ดอกจากปลาเมื่อกี้นี่เองปลาเมื่อกี้จะมีตัวสีส้มน่าจะสีส้มเลยเนาะ ตายซะนี่ตัวโอ้ปลาแดงขนาดนี้ไม่ตาย กลับบ้าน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 เย่เย่ EP นี้จะไม่ได้ทำฟาร์มละมั้ง ดูยืนสภาพสังขารแล้วนะ ผมจะทำสักหน่อยหน่อยแล้วกันนะ ปากทอสในแถวนี้สักหน่อยดีกว่านะผมว่ามันมืด แล้วทอสอะไรมาโผล่อะไรตรงนี้เต็มไปหมดเนี่ย นี่ท็อปมันควรอยู่ตรงนี้ จะได้ไม่มีอะไรเกิดบนหัวเรา อย่าตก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 เอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่างนั้นดีมาก ผมเป็นคนที่กลัวความมืดนะต้องช่วงนี้เขาเป็นมนุษย์ท็อต มนุษย์ทอสมนุษย์ทอส ขอเป็นอย่างพี่แท็กก่อนในช่วงนี้นะครับ เธอหน้า ฮะเมื่อกี้อะไรระเบิด โอ้โห ผมตาฝาดไปเองหรือเปล่านะ ขออย่าให้เจอคืนอันตรายคืนนั้นเลยนะผมกลัวมาก เผาอาหารเข้าไปก่อนนะฮะ มาเลยมา เผาเหล็กก็ได้นี่ถ้าเราตำตอเผาเพิ่ม เสียงนี่มัน ผมขอมา ฮือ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  ในบ้านลิงมันยังจะเกิดได้อีก หลบไม่ได้ด้วย ไม่ฉันหลบเกมไม่ได้เอ้ยติดไฟตาย ทำไมต้องมาอยู่แถวนี้ด้วยทำไมแกต้องเกิดตรงนี้อ่ะ มันมีไข่ระเบิดอีกอะไรมันจะซวยกันตรงนี้หมด ผมไม่ยอมตายตรงนี้หรอกนะ จะไม่ยอมตายตรงนี้หรอก ไข่ระเบิด ยากเลยทีเนี้ย อุ้ยอย่าระเบิด โอ้ยบอกว่าอย่าระเบิด นี่ฮะในไมน์คราฟอะผมเรียกมันก็คือ creeper อันตรายไหมมากครับ มากแค่ไหนเหรอโคตร เกลียดมันมาก นี่นะคนอาจจะไม่ได้ใช้ไอ้ pickaxe แบบนี้ก็แต่ช่วงนี้ต้องใช้นะต้องใช้มันเป็นอะไรที่จำเป็น มากจริงๆ นี่ครับผมมีแครอทมาฝากอยากให้เตอได้กินเหลือเวลา2 นาทีนะที่เราจะได้คุยกันก็ นั่นแหละ แย่จริงๆเลย เอาแล้วนะ โอ้ยเกิดมาจากไหนเนี่ยฮะ เกิดมาจากไหนเนี่ยเกิดมาจากไหนบอกหน่อยสิเกิดมาจากไหน เกิดมาจากไหนนั่งหนามันมืดเหรอตรงนี้นี่เขาเรียกว่ามืดเหรอ มันเกิดได้ยังไงอะผมไม่ค่อยเข้าใจอะ ด้านล่างนี่เหรอ เพราะผมปักท็อตจนมันสว่างจัดๆแล้วนะ สว่างว่าสว่างเกินไปแล้ว มันยังจะเกิดได้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดได้ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเกมนี้เลยนะไม่เข้าใจมาก ผมก็ขังตัวเองผมคิดว่ามันจะไม่ออกมานะ ไม่รู้มันยังเกิดกันได้ยังไง ไอ้ตัวนี้มีโคตัวนี้มีฐานตัวนี้มีฐานตัวนี้มีฐานอาหารสักหน่อย ตัวนี้มีฐานเอ้า <laughs> ตัวนี้มีฐาน ตรงนี้มีฐาน ทอดอนทอนทอดอนตอนตอนทอดอน <laughs> เล่นไปได้นะเรา ตรงนี้มีฐาน แล้วตรงไหน monster เกิด ตรงไหน monster ไม่เกิด ผมจะไปรู้ไหมเนี่ยฮะ เกมนี้ รู้สึกมันจะดูยากว่ะ ผมเป็นพวกที่กลัว monster มากๆ คุณรู้ไหม ถ้าผมเจอมันอีกนี่แบบไปแตก เอาละ ผมต้องกล่าวจบคลิปต้นเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมนี้ด้วยฮะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บาย <laughs> เอา บายสิ รออะไรล่ะ บายบาย ปึ๊บปึ๊บ